ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉัน รู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไท
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ
ย
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสู จน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉันปฏิญาณให้ไป
ปฏิญาณ ฉันภูมิใจที่
ฉันภูมิใจที่
ทำตามได้จริง
ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
โดยมอบเค้ก เป็นตัวแทนของของขวัญวันเกิดให้ผมในวันนี้ ซึ่งก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่มีอายุครบห้าสิบเก้าปีเต็มนะ ตอนเช้านี่ก็เป็นห้าสิบเก้าปียางหกสิบและปีหน้าก็ถือว่าเกษียณ
ขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุ
ยังขึ้นทะเบียนพอดี
อะไรที่ยาย
ก็
ขึ้นไว้ก่อน
จากคำอวยพรของน้องๆ ที่อวยพรไป ทุกๆคนนะ ไม่ว่าจะเป็นปลัดหรือว่า พ่อกลังหรือว่าทางหัวหน้าสำนักที่อวยพรไปเมื่อสักครู่ ถ้าหากว่าคำอวยพรนั้นมีปาฏิหาริย์จริงก็ขอให้คำอวยพรเหล่านั้นจงสะท้อนย้อนกลับ ไปให้น้องๆทุกคนได้รับความสุขอย่างทั่วหน้าเช่นกัน และก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่ได้ร่วมกันทำงานตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา โดยความทุ่มเทเสียสละ ตั้งใจกันทำงานฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆผ่านพ้นมาได้ อย่างราบรื่นปลอดภัย น่าจะปลอดภัยน้องกบหน้า
ปล่อยไปเลยแหละ
เออปลอดภัยปลอดภัยเลย
ก็บ้าแล้ว
ก็ต้องดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทุกคนมีความตั้งใจที่จะทำงานร่วมกันในในคณะถือว่าเราเป็นครอบครัวเป็นครอบครัวที่เรามีความผูกพันรักกลมเกลียวกัน และก็ขอให้การทำงานปีต่อไปเนี่ย ให้ตั้งใจมากขึ้นไปกว่าที่เป็นอยู่ อย่าทำงานเพียงเพื่อว่าเราทำตามหน้าที่ อย่าทำงานเพียงว่าเรามีงบประมาณอยู่แค่นี้ แต่เราต้องทำงานด้วย ด้วย ด้วยจิตสำนึกที่รักที่จะทำงาน ทำงานด้วยความเสียสละทำงานที่ประกอบไปด้วยน้ำใจอันสูงส่ง ครับเพื่อองค์กรของเราได้มีความเจริญก้าวหน้าและก็เพื่ออนาคต ชีวิตของการทำงานของน้องๆทุกคน ท้ายที่สุดนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากมายก็ต้องขออ้างเอาบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก พระสยามเทวาธิราช ซึ่งถือเป็นบูรพกษัตริย์ผู้ปกครองแผ่นดินไทย บารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลบารมีพระรมปัว พระทานคลายพระทานแดง ที่เคารพ บูชาของพวกเราจงคุ้มครองให้น้องทุกๆคนจงประสบแต่ความสุข ตลอดไป ขอบคุณเป็นอย่างมากครับขอบคุณครับ
มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร